โอเคค่ะ breakfast เรียบร้อยนะคะ <laughs> ต่อไปเป็นรายการเคลียร์ค่ะ เคลียร์อะไรที่เราทำนะคะ อืม เราต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะ เพราะว่าฝรั่งบางคนจะดูนะคะ ดูในครัวที่ว่าเราอุยุอะยะหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องเรียบร้อยนะคะ มาถ้านางเข้ามาเห็นนางก็อ๋อโอเคเลยนะเนี่ยเออเธอทำสะอาดสะอาดมากอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะต้องเป็นประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า เอ่อคือเข้าใจนะคะว่า การทำอาหารที่แบบว่า เป็นออเดอร์ เป็นเอ่อแขก book เรามาเนี่ยนะคะ เราต้องทำให้คุณภาพดีที่สุดแล้วก็ให้เขาติดอกติดใจอะนะคะ อ่า ถ้าติดอกติดใจมาคราวหน้าเขาก็ อ่า เออ ฉันจะเอาคนเก่านะ อะไรประมาณนั้นอะนะคะ ก็คือมี contact มากับเราใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ อ่า เหมือนถ้าเพื่อนเขามาอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำโอ๊ยอาหารไทยเธอต้องหาคนนั้นคนนี้นะเขาชื่อนู้นชื่อนี้อะไรอย่างงี้นะคะนั่นก็คือผลพลอยได้ใช่ไหมคะในการทำงาน อืม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเอ่อยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เหนื่อยนะคะทำงานมันต้องเหนื่อยทุกคนอะเนาะแต่ว่าเหนื่อยเอาไว้ข้างในก่อนนะคะ ต้องยิ้มเข้ามาอย่างเดียว เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดมันเหนื่อยมากๆโมโหมากก็เอามากัดฟันอยู่ข้างล่างนะคะ <laughs> เอาไปกัดฟันให้เขาเห็นนะคะอันนั้นยิ้มมาอย่างเดียวค่ะ ยิ้มมาอย่างเดียว เหนื่อยก็ยิ้มโมโหก็ยิ้มนะคะ แล้วเราจะมีความสุขใช่ไหมคะในการทำงานสไตล์ป้าจะเป็นอย่างนี้นะคะสไตล์ Mama's style ทำงานก็ relax ค่ะ บางทีอ่าแขกเขาเปิดเพลงเต้นใช่ไหมคะเขากำลังเต้นอยู่ ป้าเดินไปเสิร์ฟอย่างนี้ป้าก็เต้นตามเขาก็จะหัวเราะนะคะเอ่อคือแบบว่าทำให้ดูให้เรา enjoy ด้วยนะคะอย่าไปบอกว่าโอ้เครียดแหมเอ่อขึงขังในการทำงานไม่ต้องค่ะไม่ต้องอย่าไปซีเรียสขนาดนั้น มันไม่ใช่อะไรที่ต้องเครียดขนาดนั้น ใช่ไหมคะ ภาษาเหรอคะก็อย่าไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นค่ะ บางอย่างป้าไม่ใช่รู้เรื่องหรอก <laughs> ป้าก็มั่วไปอย่างนั้นละค่ะ <laughs> มั่วแล้วก็มันคือแบบว่าความเคยชินเนาะที่ว่าเราอยู่ทุกวันอะเห็นกันทุกวัน เห็นกันทุกวันแล้วก็คุยกันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็เออ อ่า มันจะต้องหมายความว่าอะไรใช่ไหมคะเหมือนแบบ วันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอืมมันจะมีอะไรบ้างเหมือนคุยกับอาหารเงี้ยหวานเหรอเค็มเหรอเผ็ดเหรออะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันจะเรียนรู้ไปเองนะคะ ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ อืม เนี่ยงานนี้ก็เป็นการที่ทดลองนะคะ เป็นการทดลองความสามารถของเรานะคะเอ่อพิสูจน์เลยล่ะค่ะ ไม่ใช่ทดลองแหละพิสูจน์เลยว่าเรามีความสามารถได้แค่ไหนใช่ไหมคะอ่าพอมาทำแล้วโอเคนะแขกติดอกติดใจแขกโอเคกับเราเนี่ยมันก็จะมีผลกับเรานะคะ ในการทำงานครั้งต่อไปนะคะ ไม่มีงานอะไรที่จะได้มาง่าย ๆ ไม่ได้มีเงินหาได้ง่ายๆหรอกนะคะ การหาเงินก็ไม่ได้มาแหมจะลอยมาก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เป็นคนโชคดีจะถูกหวยแล้วก็จะรวยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ ป้าไม่ใช่คนโชคดี แต่ป้าชีวิตป้าต้องทำงานตลอดนะคะอ่าเราต้องทำงาน ทำงานแล้วก็มีความสุขค่ะ เออ ไม่ได้มากไม่ได้น้อย แต่ก็อยู่แบบมีความสุขอะนะคะ อ่า ตามอัตภาพนะคะ เอ่อ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ อะไรก็ช่างเถอะนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเราอะมีแรงที่จะสู้ต่อไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่มี อ่า ร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ยมันท้อแท้นะคะ อืม มันต๊อแต๊เลยนะคะ อืม ไอ้โน่นก็รู้สึกออดๆแอดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีกำลังใจเข้มแข็งนะคะ อ่า แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ในการทำงานไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ เอ่อ สุขภาพร่างกายต้องมาก่อนนะคะ เอ่อ อาหารการกินก็ต้องดูแลด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินอยากกินอะไรก็กินอยากกินอะไรก็กิน เมื่อก่อนป้าก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ตอนนี้โอเคค่ะ คิดได้ค่ะ เกือบจะสาย <laughs> ไม่ได้อะไรนะคะ เรื่องอาหารการกินป้าก็โอเคนะ แต่ป้ากินเยอะไปหน่อยนึง อืม แต่ตอนนี้เพลาๆแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราอายุมากแล้วใช่ไหมคะ การเดินเหินปวดเข่าปวดเข่ามันก็ต้องมีใช่ไหมคะ แล้วก็การทำงานแบบนี้ต้องเร็วด้วยนะคะ นี่ป้าเป็นคนจัดโต๊ะได้ด้วยนะคะ จัดโต๊ะแล้วก็มาช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ขณะคนที่อยู่หน้าเตาเราต้องแบ่งหน้าที่กันนะคะ แบบว่าโอเคมาสองคนใช่ไหมคะ เพราะว่าแขกถ้าแขกเยอะนะคะ เรามาคนเดียวไม่ได้เราไม่ทันนะคะ จะไม่ทัน อืม เพราะฉะนั้นต้องมาสองคน เพราะว่าถ้าถ้ามันมีแบบว่าไข่พวกไข่พวกแพนเค้กอะไรพวกนี้จะต้องมีคนหนึ่งอยู่หน้าเตานะคะ สำหรับตัวป้าก็คือทำน้ำผลไม้แล้วก็หั่นผลไม้นะคะ แล้วก็จัดโต๊ะนะคะ อ่า จัดโต๊ะจัด อ่า จานอะไรอย่างเงี้ยให้เขานะคะ ก็คือเป็นการ take care ทางโน้นนะคะ อืม มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ ใช่ใช่ อืม ตอนนี้ก็คือแค่คอยนะคะ เพราะว่าแขกต้องกินเรื่อยๆค่ะ คนลงมาก็กิน คนที่ยังไม่ลงมาก็มีนะคะ เพราะนั้นป้าก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็เมาส์ได้ค่ะ <laughs> ต่อไปก็ หลังจากนั้นก็จะประมาณเขาจะบอกเวลาว่าเขาจะ lunch กี่โมงนะคะ ก็อยู่ประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองโมงนะคะ เพราะว่าแขกมันต้องไปเดินทะเลค่ะ เดินหาดเดินอะไร เราก็จะมีการเตรียม เพราะว่าเมนูนั้นป้ารับมาแล้วแต่เมื่อวานนะคะ วันก่อน คือต้องรับล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปหา อ่า ของใช่ไหม อ่า ที่ไหนตรงไหนมีอะไรอย่างนี้นะคะ อันนั้นเราต้องเตรียมของมาด้วย พอ พอเรารู้เมนูอะไรมีอะไรมั่งเราก็ไปตลาดจ่ายของนะคะ แล้วเราก็มาเช็คที่บ้านเราที่ห้องเรานะคะ พอตื่นเช้ามาเราก็เอาใส่ถุงใส่อะไรใส่รถมานะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็ง่ายๆ คือทำ ทำงานนะคะ ก็ต้องมีเพื่อนร่วมร่วมทีมที่ enjoy กันนะคะ เอ่อ การทำงานทุกอย่างถ้าเกิดว่าไปคนละทางมันก็มึนหัวเนาะ เออ เพราะว่างาน งานแบบนี้จะไปคนเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องช่วยกัน อืม คือเหมือนแบบว่าจะมาคนเดียวก็มาได้ แต่ว่าช้าแหละเนาะ อืม ก็แขกอาจจะไม่ enjoy กับเราใช่ไหมคะว่า โอ้โห ช้าเลยเธอทำอะไรเนี่ย เออ ถ้าจะต้องมาคนเดียวมาก ป้าคงจะต้องมาแต่ตีห้า <laughs> กว่าจะทำอะไรเสร็จมันก็เย็นหมดแล้วใช่ไหมคะ เออ มันก็ไม่ได้อีก เพราะนั้นก็การทำงานไม่ได้ยุ่งยาก แต่ว่าเราต้องคุยกันต้องอะไรกันนะคะ ว่าเธอไปทางไหนฉันไม่ได้อะไรอย่างไงนะคะ ใครเป็นอะไรไม่เป็นอะไรก็ ก็ไม่ได้ว่าเป็นเซียนเลยนะคะ แม่ครัวที่นี่ก็เป็นแม่ครัวที่แบบว่าทั่วไปก็คือทำอาหารได้นะคะ เธอเหมือนขั้นทดลองรอบแรกนี่อาจจะโอเคไหมถ้าเธอ แล้วก็สังเกตฝรั่งมันกินโอเคฝีมือเราได้ไหม อืม แล้วมันโอเคกูก็ผ่านอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ แต่สำหรับถ้ามาสองคน คนหนึ่งก็อาจจะพูดภาษาไม่ได้ อีกคนหนึ่งก็ต้องพูดได้นะคะ ไม่ใช่พูดไม่ได้ทั้งคู่แล้วตายเลยค่ะ เพราะว่าแขก complain จริงๆนะคะ complain ถึงบริษัท <laughs> เพราะ <chuckles> จะต้องได้คนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเป็นเพื่อนช่วยกันใช่ไหมคะในการทำงานว่าเออแขกเฮ้ยแขกพูดอะไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแขกจะเอาอะไรวะเออเราจะได้บอกกันได้ อย่านั่นเป็นนั่นนะคะ คือแบบยังไงอะคือแบบ อย่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร <chuckles> ไปไปเลยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ เราทำกับคนฝรั่งไม่ใช่เป็นคนไทยนะคะเออฝรั่งก็ต่อราคาได้เหมือนกันนะคะอย่าไปคิดว่าฝรั่งต่อเพราะว่าฝรั่งอยู่เมืองไทย อันนี้เป็นฝรั่งที่ทำงาน ยู เอ็น ในเมืองไทยนะคะ อ่าลูกเลิกนี่ไหว้เป็นด้วยนะคะ ลูกลูกเขานะคะ ก็พูดไทยไม่ได้ แต่ว่าพ่อแม่ก็พอได้นะ เป็นฝรั่งเศสเนี่ยเออเขาอยู่มานานค่ะ ก็เหมือนมาพักผ่อนนะคะ พอดีโควิดเอ่อหยุดไปหลายเดือนใช่ไหมคะพักผ่อนแล้วก็มาพักผ่อนกัน เพราะว่า ที่ภูเก็ตมันบ้านบ้านวิลล่าส่วนตัวมันเยอะนะคะ ส่วนมากก็สไตล์ฝรั่งก็คือเช่าเป็นหลังนะคะ วันหนึ่งสี่ห้าห้าหมื่นหรือวันเป็นแสนก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ราคาที่เขาจะตกลงกันเอาเองนะคะ บ้านแต่ละหลังมันก็ใหญ่เนาะเออแต่ว่าป้าไม่ได้ไปทำความสะอาดอะไรให้นะคะทำอาหารอย่างเดียวนะคะ อืม แล้วพอถ้าเอ่ออย่างบริษัทเขาก็จะถามแขกว่าคุณต้องการทำอาหารเองไหมเพราะว่าทุกในบ้านนี่จะมีทุกอย่างเลยนะคะ มีให้ทำหมดทุกอย่างนะคะ คุณต้องซื้อมาทำเองใช่ไหมคะแต่ถ้าเขาบอกว่าโอเค ฉันอยากจะทำอาหารไทย ฉันอยากกินอาหารไทยที่ทำด้วยคนไทย เขาก็จะอ่า book เราใช่ไหมคะว่าโอเคนะคนนี้เขาเป็นอาหารไทยเอ่อโอเคเอ่อเคยได้ยินแขกเอ่อชมเชยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดต่อเราใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องมา present งานกับฝรั่งนะคะ เราต้องมาคุยเอาเองนะคะ <chuckles> ว่าคุณจะกินอะไรในบ้านมีเมนูนะคะแขกก็จะถามโน่นถามนี่แล้วก็ต้องคอยบอกนะคะว่าเออกินโน่นกินนี่จริงๆแล้วป้าก็ไม่รู้เรื่องหรอกมั่วไปอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าป้ามั่วถูกอะ <laughs> เพราะว่าแขกแต่ละประเทศภาษาไม่ได้เหมือนกันนะคะบางทีก็แต่ว่าอาศัยว่าที่เราอยู่ทำมานานเนาะกับฝรั่งอะนะคะเออมันมึงไม่ได้กูก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะก็โอเคอยู่นะคะก็พอจะรู้เรื่องกันอะไรอย่างงี้เนาะเออก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะก็ใช้ได้อยู่อืมผ่านผ่านค่ะผ่านทุกจุดอยู่นะคะเอ่อเดี๋ยวสักพักนะคะคิดว่าแขกกินเสร็จนะเพราะเราต้องเก็บถ้วยเก็บชามนะคะรายการต่อไปก็เป็น lunch เตรียมพร้อมนะคะ
นี่ใส่ตู้เย็นก่อน
อืม <coughs> เมนูมื้อเที่ยงนะคะ lunch lunch ก็คืออาหารเที่ยงนะครับเอ่อ chicken steak นะคะ chicken steak ก็คือไก่สเต็กนะคะ ไก่สเต็กนะคะ ไม่ใช่สเต็กนะคะ สเต็กสเต็กคือการหมักด้วยเครื่องอ่ากะหรี่นะคะ มันจะมีเครื่องของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เสียบไม้นั่นก็คือสเต็กนะคะ หมูสเต็กไก่สเต็กเป็นอย่างนั้นนะคะ อืมเขาไม่ได้กินเยอะนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะห้าห้าไม้นะคะ แล้วก็ fried rice chicken ก็คือข้าวผัดไก่นะคะ อีกสามที่อ่า ลาบ chicken ลาบไก่นะคะอ่าลาบไก่อีกสี่อ่า chicken cashew nut ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะอืมแล้วก็ข้าวเปล่า steam rice นะคะ ก็ไม่ได้มากนะคะเออกินแค่นี้ เพราะว่าดูแต่มีแต่คนผอมๆ <laughs> <laughs> ไม่ได้มีคนอ้วนเลย สู้เราไม่ได้เลย นี่นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ห้าอย่างเองนะคะ ห้าอย่างเราก็ข้าวด้วยเนาะ อืม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอเก็บจาน เพราะว่านางอีกคนนึงนางยังไม่ตื่นค่ะ อืม ก็ต้องรอเคลียร์พื้นที่ทีเดียวเนาะ สบายใจกว่าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยทยอยเตรียมของไว้ เตรียมของไว้ค่ะ พอถึงเวลาเราก็ทำเลยง่ายๆนะคะ สะดวกสบาย ไม่ได้ยุ่งยากหรอกค่ะ อาหารสบายมากค่ะ ก็เราก็รีแลกซ์ได้นะคะ พอจากเสร็จอาหารเช้าเราก็พักผ่อน อยากไปไหนก็ไปได้ค่ะ แต่ว่าความขี้เกียจไม่อยากออกไปไหนเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันก็ไกลเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามีเซเว่นหน้าบ้านค่ะ ก็ไม่ยุ่งยาก ที่นี่เซเว่นก็เยอะ อืม เซเว่น อ่า ภูเก็ตนี่เยอะมากนะ <laughs> ก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมกันนะคะว่า อืม อันนี้นะคะ จริงๆแล้วก็จะให้โชว์ก่อน โชว์ให้ดูก่อนนะคะ นั่นก็คือพลอน พลอน กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้ง อันนี้จะทำบาร์บีคิวตอนเย็นนะคะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องผ่าหลังแล้วก็มีการเสียบไม้หมักแล้วก็ใส่ตู้ไว้นะคะ ตอนเย็นๆเราก็จะไปเปิดเตาแก๊สนะคะ ไม่มีถ่านนะคะ ไม่ได้ก่อเตาถ่านนะคะ อืม ไม่ได้ก่อเตาถ่านนะคะ เอ่อ ขั้นตอนของการทำไก่สเต๊ะนะคะ ก็ต้องเป็นสันในไก่นะคะ อย่างนี้นะคะ ที่ซื้อมานะคะ เนี่ย เออ มันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ มันจะนิ่มนะคะ อร่อย แล้วก็จะใช้เครื่องทุบนะคะ อืม แล้วก็หมักนะคะ หมักด้วยอ่า เครื่องสเต๊ะนะคะ เอ่อ แล้วก็เสียบไม้ แล้วเราก็เกลียว เกลียวก็คือใส่น้ำมันในกระทะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็กลับไปกลับมาให้มันสุกนะคะ อืม ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ ง่ายๆนะคะ อืม ข้าวผัดไก่แล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็เขือเทศนะคะ ต้นหอมผักชีใส่ธรรมดาง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เออ ของทุกอย่างง่ายค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วนะคะ ต่อจากนั้น โอ้ my god หลังจากนั้นนะคะ อ่า chicken cashew nut ใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีอันนี้นะคะ พริกหวานใช่ไหมคะ พริกยักษ์หรือพริกหวาน แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ก็จะมีหลายสีใช่ไหมคะ
มาดมดู
ดมเลยไม่เป็นไร
สวยมันต้องช่วยกัน
อ่า สีเหลืองนะคะ เออ มีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการผัด เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ อืม ตอนทำก่อนเนาะ
I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling.